ท่านผู้ชมสวัสดีครับ ผมสุชาติพานิชนะครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่ที่ค่าย พระมหาเจษฎาราชเจ้าอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ ที่เป็น background ด้านหลังนะครับ ก็เป็นชายหาด ค่ายพระมหาเจษฎาราชเจ้าแห่งนี้นะครับ ซึ่ง ค่ายนี้ก็ ตั้งมานานแล้วนะครับ น่าจะประมาณ ปี 2508 นะประมาณนี้สร้างค่ายนี้สร้างโดยนะครับทหาร สหรัฐอเมริกา ก็คือ มาเป็นผู้บุกเบิกตั้งค่ายนี้ นะครับเมื่อ สหรัฐอเมริกาถอนกำลังทหารออกไปนะครับ ก็ มอบหมายให้กับกองทัพเรือ โดยหน่วย นาวิกโยธินนะครับ เป็นผู้ เข้ามาประจำการแทนที่ ค่ายแห่งนี้ นะครับนี่คือสถานที่ที่ผมจะนำเรื่องราวของ การเสียดินแดน 14 ครั้งของไทยมาเล่าให้กับท่านผู้ชมทางช่อง Story เที่ยวได้รับฟังในวันนี้ เหตุการณ์การเสียดินแดน 14 ครั้ง ครับจะเป็นอย่างไร ก็ ลองติดตามรับฟังได้เลยครับ บทสรุปการเสียดินแดน 14 ครั้งของไทยที่คนไทยส่วนใหญ่ไม่เคยรู้มาก่อน นับตั้งแต่รัชกาลที่ 1 ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2325 จวบจนปัจจุบัน ประวัติศาสตร์ชาติไทยนะต้องเสียดินแดนให้กับต่างชาติถึง 14 ครั้ง มีดินแดนส่วนใดบ้าง ลองรับฟังได้เลยครับ ครั้งที่ 1 เสียเกาะหมาก หรือว่าปีนังให้กับประเทศอังกฤษ เมื่อวันที่ 11 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2329 พื้นที่ 375 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ 1 เกิดจากพระยาไซบุรีให้อังกฤษเช่าเกาะหมาก เพื่อหวังจะขอให้อังกฤษคุ้มครองเกาะหมากจากกองทัพของกรมพระราชวังบวรสถานมงคล ซึ่งยกทัพมาจัดระเบียบหัวเมืองปากใต้ ในที่สุดอังกฤษก็ยึดเอาไป ครั้งที่ 2 เสียทวายตะนาวศรีให้กับพม่า เมื่อวันที่ 16 มกราคม ปีพุทธศักราช 2336 พื้นที่ 55,000 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ 1 แต่เดิมเป็นของไทย ครั้งสมัยสุโขทัย มังสัจจาเจ้าเมืองทวายเป็นไส้ศึกให้พม่า รัชกาลที่ 1 ไม่สามารถตีคืนจากพม่าได้ ประกอบกับชาวเมืองทวายไม่พอใจกองทัพที่เข้ายึดครอง จึงตกเป็นของพม่าไป ครั้งที่ 3 เสียบันทายมาศ หรือว่าฮาเตียนให้กับฝรั่งเศส เมื่อปีพุทธศักราช 2353 ในสมัยรัชกาลที่ 2 ครั้งที่ 4 เสียแสนหวี เมืองพง เชียงตุง ให้กับพม่า เมื่อปีพุทธศักราช 2368 พื้นที่ 62,000 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ 3 แต่เดิมเราได้ดินแดนนี้มาในสมัยรัชกาลที่ 1 โดย พระเจ้ากาวีละยกทัพไปตีมา ขึ้นอยู่กับไทยได้ประมาณ 20 ปี เนื่องจากดินแดนที่อยู่ไกลประกอบกับเกิดกบฏเจ้าอนุเวียงจันทร์และเกิดกบฏทางหัวเมืองปากใต้กลันตันไซบุรี ไทยจึงห่วงหน้าพะวงหลัง ไม่มีกำลังจะยึดครอง หลังจากนั้นพม่าเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ เชียงตุงก็เป็นของอังกฤษโดยสิ้นเชิง ครั้งที่ 5 เสียรัฐเปลัก ให้กับอังกฤษ เมื่อปีพุทธศักราช 2369 ในสมัยรัชกาลที่ 3 เป็นการสูญเสียที่ทำร้ายจิตใจคนไทยทั้งชาติ เพราะเป็นการสูญเสียที่ห่างจากครั้งก่อนไม่ถึง 1 ปี ครั้งที่ 6 เสีย 12 ปันนาให้กับจีนเมื่อ 1 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2393 พื้นที่ 90,000 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ 4 เป็นดินแดน ในยูนานตอนใต้ของประเทศจีน เมืองเชียงรุ้งเป็นเมืองหลวงของไทยสมัยรัชกาลที่ 1 ต่อมาเกิดการแย่งชิงราชสมบัติกันเอง แสนหวีฟ้า มหาอุปราชหนีลงมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารในสมัยรัชกาลที่ 3 ได้เกณฑ์ทัพเชียงใหม่ลำปางลำพูน ไปตีเมืองเชียงตุง ต้องตีเมืองเชียงตุงให้ได้ก่อน จึงจะได้เมืองเชียงรุ้ง แต่ไม่สำเร็จเพราะไม่พร้อมเพรียงกัน มาสมัยรัชกาลที่ 4 ได้ให้กรมหลวงลวสาธิราชสนิท ต้นตระกูลสนิทวงศ์ยกทัพไปตีเชียงตุงเป็นครั้งที่สองแต่ไม่สำเร็จ จึงต้องเสียให้จีนไป ครั้งที่ 7 เสียเขมรและเกาะ 6 เกาะให้กับฝรั่งเศส เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2410 พื้นที่ 124,000 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ 4 ฝรั่งเศสบังคับให้เขมรทำสัญญารับความคุ้มครองจากฝรั่งเศส หลังจากนั้นได้ดำเนินการทางการทูตกับไทย ขอให้มีการปักปันเขตแดนเขมรกับยวน แต่กลับตกลงกันไม่ได้ ครั้งที่ 8 เสีย 12 จุไทย เมืองไล เมืองเชียงค้อ ให้กับฝรั่งเศส เมื่อวันที่ 22 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2431 พื้นที่ 87,000 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ 5 พวกฮ่อก่อกบฏ ทางฝ่ายไทยจัดกำลังไปปราบสองกองทัพ แต่ปฏิบัติเป็นอิสระแก่กัน อีกทั้งแม่ทัพทั้งสองไม่ถูกกัน จึงเป็นโอกาสให้ฝรั่งเศสส่งทหารเข้าเมืองไร โดยอ้างว่ามาช่วยไทยปราบฮ่อ แต่หลังจากปราบได้แล้ว ก็ไม่ยอมยกทัพกลับ อีกทั้งไทยก็ไม่ได้จัดกำลังไว้ยึดครองอีกด้วย จนในที่สุดไทยกับฝรั่งเศสได้ทำสัญญากันที่เมืองแทงเบียนฟู ยอมให้ฝรั่งเศสรักษาเมืองไลและเมืองเชียงค้อ ครั้งที่ 9 เสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำสาละวิน 5 เมืองเงี้ยว และ 13 เมืองกะเหรี่ยง ให้กับประเทศอังกฤษในสมัยรัชกาลที่ 5 เมื่อวันที่ 27 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2435 เป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ทางด้านรัฐศาสตร์ เศรษฐกิจ และทรัพยากร อันอุดมด้วยดินแดนผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์ยิ่ง ครั้งที่ 10 เสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง อาณาจักรล้านช้าง หรือประเทศลาว ให้กับฝรั่งเศสเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2436 พื้นที่ 143,000 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ 5 พื้นที่นี้เป็นของไทยมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวร ต้องเสียให้กับฝรั่งเศสตามสัญญาไทยกับฝรั่งเศส เท่านั้นยังไม่พอ ฝรั่งเศสเรียกเงินจากไทย 1 ล้านบาท เป็นค่าเสียหายที่ต้องรบกับไทย เสียค่าประกันว่าไทยต้องปฏิบัติตามสัญญาอีก 3 ล้านบาท และยังไม่พอ ฝรั่งเศสได้ส่งทหารมายึดเมืองจันทบุรีและตราดไว้ถึง 15 ปี นับว่าเป็นความเจ็บปวดที่สุดของไทย ถึงขนาดที่เจ้านายฝ่ายในต้องขายเครื่องแต่งกาย เพื่อนำเงินมาถวายร.5 เป็นค่าปรับ ร.5 ต้องนำถุงแดง หรือเงินพระคลังออกมาใช้ ครั้งที่ 11 เสียดินแดนฝั่งขวาแม่น้ำโขง ตรงข้ามเมืองหลวงพระบาง ดินแดนในทิศตะวันออกของน่านคือจำปาสัก ชัยบุรี ให้กับฝรั่งเศส เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2446 พื้นที่ 25,500 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ 5 ไทยทำสัญญากับฝรั่งเศส เพื่อขอให้ฝรั่งเศสคืนจันทบุรีให้ไทย แต่ฝรั่งเศสถอนไปแต่จันทบุรีแล้วไปยึดเมืองตราดแทนอีก 5 ปี แล้วเมื่อฝรั่งเศสได้หลวงพระบางแล้ว ยังรุกล้ำย่านนาดี ด่านซ้ายจังหวัดเลย และยังได้เอาศิลาจารึกที่พระเจดีย์ศรีสองรักไปด้วย ครั้งที่ 12 เสียมณฑลบูรพา พระตะบอง เสียมราฐ ศรีโสภณ ให้กับฝรั่งเศส เมื่อวันที่ 23 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2449 พื้นที่ 51,000 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ 5 ไทยได้ทำสัญญากับฝรั่งเศส เพื่อแลกกับตราดเกาะกงด่านซ้าย ตลอดจนอำนาจศาลไทยที่จะบังคับต่อคนในบังคับของฝรั่งเศสในประเทศไทย เพราะขณะนั้นมีคนจีนยวนไปพึ่งธงฝรั่งเศสกันมาก เพื่อสิทธิ์การค้าขายฝรั่งเศสก็เพียงแต่ถอนทหารออกจากตราดเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2450 กับด่านซ้ายคงเหลือแต่เกาะกงไม่คืนให้ไทย ครั้งที่ 13 เสียรัฐกลันตัน ตรังกานู ไซบุรี ปริตให้กับอังกฤษเมื่อวันที่ 10 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2451 พื้นที่ 80,000 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ 5 ไทยได้ทำสัญญากับอังกฤษ เพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจศาลไทยที่จะบังคับคดีความผิดของคนอังกฤษในไทย ครั้งที่ 14 เสียเขาพระวิหารให้กับเขมรหรือกัมพูชาเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2505 พื้นที่ 2 ตารางกิโลเมตร ในรัชกาลที่ 9 ตามคำพิพากษาของศาลโลก ให้เขาพระวิหารตกเป็นของเขมร เนื่องมาจากหลักฐานสำคัญของเขมร ในสมัยที่เป็นของฝรั่งเศส เมื่อรู้ว่ากรมพระยาดำรงราชานุภาพจะเสด็จเขาพระวิหาร จึงขึ้นไปก่อนแล้วชักธงชาติฝรั่งเศสรับเสด็จ แล้วถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน และนำมาใช้เป็นหลักฐานสำคัญที่แสดงต่อศาลโลกทำให้เขมรชนะด้วยเสียง 9-3